ครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับช่างศิลป์ PS ครับ เมื่อนี้ขออนุญาตรีวิวส่งงานนะครับ ค้อนบนครับ สองตัว ไปกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้ ไปกาฬสินธุ์ ไม่ซักครับตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นแกนขามนะครับ ตัวแกนขามจะไปอุบลนะครับ ไปอุบลตัวนี้ครับ ผมมีตัวนี้มาแนะนำครับเมื่อนี้ครับ นี่ครับ เป็นลูกเครื่องครับจะเป็นหนาผาแต่ว่าหนาผาของผมตรงนี้จะบ่ตรงนะครับ จะเป็นนุ่นๆเล็กน้อยนะครับ สวยงามครับตัวนี้ จะเป็นกรงใหญ่นะครับ ความกว้างของกรงจาก ตัวนี้มาตัวนี้ก็30กว่าเส้นนะครับ เป็นกรงกว้างเปรียบเทียบกันได้ครับรุ่นนี้ครับ ความใหญ่ของกรง นะครับ รุ่นใหญ่ นะครับ จะใหญ่กว่ากันนะครับ ความกว้างของกรง นะครับ สวยงามครับ เป็นแก่นขามนะครับ จะเป็นค้อนราง ของผมจะอยู่ข้างในคือเก่านะครับ เหยียบแถวนี้ก็ลั่นนะครับ ตัวนี้ผมจะเปิดแบงค์นะครับถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับ โทรมาคุยทักมาคุยกันได้นะครับ สั้นบอลันนะครับ บอหลักลัน นะครับ สวยงามครับตัวนี้ ผมจะเปิดราคาอยู่ 2,500 นะครับตัวแก่นขามตัวนี้ครับ สนใจกระทักมาคุยมาปิดได้ครับ ผมเปิดให้อยู่ 2,500 ครับ เป็นแก่นขามนะครับ แก่นขาม ตัวนี้ก็แก่นขามครับ ความยาวจากตัวนี้มานี่46 เซนครับ46ประมาณ46 47ประมาณนี้แหละครับ จะยาวนะครับ ขั้นฝาดจะยาวเป็นพิเศษ ด้านหน้าที่ครับ คงที่ กว้างครับตัวนี้ บ่บังคับนงนะครับ กว้าง สวยงามนะครับ ขอบด้านล่างตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก บ่แม่นหวาย บ่แม่นเครืออำไอคือทุกๆตัวที่ผมโพสต์นะครับ ครับ สนใจทักมาปิดได้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ